สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พามาดูร่องรอยนะครับของรถบรรทุก10ล้อไอ้หลง ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ พวงมาลัยล็อกนะครับ นี่พวงมาลัยล็อกชนกำแพงบ้านครับเละเป็นโจ๊ก กระจายเลยครับ นี่ผ่าเข้าไปนี่เลย บรรทุกรถไถมาครับ จะย้ายรถไถไปที่หน้างาน นะครับ หน้างานที่ อำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์ นี่ครับเอารถไถไว้นี่เลย คือรถบรรทุก10ล้อเนี่ยจะเอารถไถไปหน้างาน ทีนี้ มาถึงนะครับ มาถึงหมู่บ้านเนี่ย ขึ้นเนินมา ฝั่งโน้นจะเป็นเนินขึ้นเนินมาปุ๊บ แล้วรถมันดับนะครับ เสียทัดเป็นคนขับ รถดับปั๊บ แล้วพวงมาลัยมันล็อกแล้วมันสตาร์ทไม่ติดแล้วเบรกไม่อยู่ด้วยครับ ก็เลย มันล็อกแล้วมันก็เนี่ยครับ พุ่งตรงลงมาที่ กำแพงนี่แหละ โอ้บ่ถือบ้านแม่นบ่ครับนี่ ถือแต่กำแพงก็ซื้อ
มุมนี่ไอ้ตัวนั้นมันไกลมันเคยนี่
ตัว
อันนี้ของรถนะ กระบะ
อันนี้ล้อซ้ายมานี่เด้เนาะแม่นบ่
แม่น
บึบ
ล้อไส้ล้อไส้แม่เขาว่าหนีล้อไส้นะ ที่ตัวนั้นประกันค่ะ
แล้ววันนี้หัวรถกับไปอยู่นั่นพอดี
แม่น
เกือบ
ไอ้ตัวนั้นแหละทางตัวนี้แหละ
พอดีเลย
หลังคารถไถเกียร์ คนละสายไฟ
เสาหักไป1 2 3 4เสานู้นนะครับ นี่เจ๊ แม่ของเสียทัด เจ๊ใหญ่ของทีมงานครับกำลัง มาดู แล้วก็จะ จ่ายค่าเสียหายให้กับ ทางเจ้าของบ้านนะครับ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมต่อไป ก็คงจะต้องสร้างกำแพงให้ใหม่ นะครับ ไปหยุดอยู่ บ้านพอดีครับไม่ชนบ้านนะครับ กำแพงเอาอยู่ครับกำแพงเอาอยู่ นี่แหละครับมาจากฝั่งนู้นนี่ก็จะเป็นบ้านขวาวตำบลประเคียบ อำเภอ คูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะมาจากฝั่งนู้นนะครับลงเนินมาแล้วก็เนี่ย มาเข้าตรงนี้พอดี บึ้มเข้าไปเลยนะครับ ก็สรุปว่ายังไม่ถึง หน้างาน สำหรับ การบรรทุกรถไถที่จะไปหน้างาน ก็ ที่เหลือก็เป็นการซ่อมแซมต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจครับ รถตอนนี้รถ10 ล้อก็เอากลับไป ตรวจเช็คนะ ตรวจเช็คเดี๋ยวก็จะกลับมาเอารถไถ แล้วก็ไปนู่นแล้วครับที่หน้างานต่อไป ตอนนี้เจ๊กำลังคุยกับเจ้าของบ้านอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานครับ นี่ก็เป็นร่องรอยของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ในระหว่างคนย้ายเครื่องจักร ไปที่หน้างานนะครับของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับลาไปก่อนครับสั้นๆครับสวัสดีครับ